โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำการ์ดนักเตะนะครับ ในเกม pesmobile นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ อย่างแรก อย่างแรกนะครับ เราต้องมาโหลดแอปนี้ก่อนนะครับ แอป Pornhub นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ แอป PES Hub นะครับ ในโหลดใน Play Store นะครับ โหลดอะไรเสร็จ โหลดติดตั้งอะไรเสร็จ แล้วก็กดเปิดกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เอ่อ วันนี้แอปนี้มีไว้ทำไมนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่รู้ก็ส่วนมากจะรู้แล้วนะครับ เอาไว้อัปเดตนักเตะที่จะเข้ามาใหม่นะครับ อย่างแพ็ค feature แพ็ค Legend Player นะครับ แพ็ค Iconic Moment นะครับ ก็จะมีในแอปนี้แอปเดียวเลยครับ ส่วนวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ วันนี้มีไอแพ็คอะไรเข้ามาบ้างนะครับ มีแพ็ค feature ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ ทีมชาติโครเอเชียนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่ผมทำไว้นะครับ เป็นภาพไอคอนนะครับ เอ่อ นี่นะครับ ส่วนเพื่อนๆถามว่าทำไปทำไมทำเพื่ออะไรนะครับ ก็ประมาณว่าเราชอบ เราก็เราต้องมีนักเตะในดวงใจของเราคนใดคนหนึ่งนะครับ อย่างยกตัวอย่างชอบฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ในเกม PES ยังไม่มีเป็น feature มาเลยนะครับ เราจะได้เป็นฮาแลนด์เป็น feature เป็น Iconic Moment นะครับ แล้วก็ทำได้นะครับ นี่ครับ เอาไปลงกลุ่มเฟซกลุ่มอะไรก็ได้นะครับ ที่เรากลุ่มที่เกี่ยวกับเกม PES นะครับเออช่องผมนี่ก็จะเกี่ยวกับเกม PES ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้รีวิวโค้ดรีวิวนักเตะนะครับ ลง rank อะไรหลายอย่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เราจะทำภาพเป็นการ์ดนักเตะนะครับ อย่างแรกนะครับ เพื่อนต้องมากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับมากดตรงมีมันจะมี Iconic Moment มี Legend นะครับ มี feature นะครับ เรามากดตรง feature นะครับ นี่ครับมันจะมาภาพนี้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ภาพหนึ่งนะครับ ผมจะเรียกเป็นเอานักเตะใครครับ เอาใครดีครับ เอาเอ็มบัปเป้แล้วกันนะครับ นี่ครับก็จะมาหน้านี้นะครับ เราต้อง กดที่ภาพของเอ็มบัปเป้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดมาครับหน้านี้ครับ หน้านี้นะครับ แล้วก็มากดตรงที่ อี ดี ที เนี่ยครับ ตรงแก้ไขนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ก็จะมาหน้านี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะปรับเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเล็กได้นะครับ นี่ครับ ตัว ใหญ่ตัวเล็กได้นะครับ อันนี้ก็ภาพเอียงซ้ายขวานะครับได้ครับ ตัวแรกนะครับ เราจะมากด ตรงนี้นะครับ ค่าพลังเริ่มต้นของนักเตะนะครับ เอ็มบัปเป้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ใช่ไหมครับ นี่ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ เก้าสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆคนไหนไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กดตกลงครับ ต่อต่อไปนะครับเป็นจะเป็นค่าพลังเวลตันของนักเตะครับ ผมใส่ให้เอ็มบัปเป้เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งกันแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง มาแล้วครับ กดตกลงครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตำแหน่งของนักเตะนะครับ เอ็มบัปเป้นะครับ กดตรงที่ ซี เอฟ ครับ นี่ครับจะขึ้นมาทั้งหมดเลยครับตำแหน่งนะครับ เอส เอส มี อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ก็กดตำแหน่งของเอ็มบัปเป้ครับ เล่นเป็น ซี เอฟ นะครับ กองหน้าครับ แล้วก็กดครับ นี่ครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นฟอร์มของนักเตะนะครับ ฟอร์ม C ฟอร์ม E ฟอร์ม D ฟอร์ม C ฟอร์ม A นะครับ ก็เรียกเราได้นะครับ ฟอร์ม A ครับ นี่ เอ็มบัปเป้ครับ ฟอร์ม A ถ้าเราจะให้ ทั้ง ซี เอฟ หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูกบอลโลโก้สโมสรของฝรั่งเอ้ย โลโก้สโมสรของแล้วก็ธงชาติฝรั่งเศสนะครับหายไปจากภาพนี้นะครับ เราก็ต้องมากดตรงนี้ครับ ตรงติ๊กถูกสีเขียวนี่ครับ หายหายหายนะครับ นี่ครับ หายหมดเลยครับ นี่ครับ ถ้าจะให้กลับมานะครับ เราก็กดตรงที่เดิมนะครับ กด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 นะครับ นี่ครับก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อต่อไปนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ มากดตรงนี้นะครับ บี เอ ซี เนี่ยครับ กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะเปลี่ยน ให้มากดตรงนี้นะครับ ต่อต่อไปนะครับ ตรง เอ็น โอ อาร์ นี่ครับ อ่านไม่ออกนะครับ กดมาครับ นี่ จะเปลี่ยนให้ เอ็มบัปเป้ เป็น feature เป็น Legend Player เป็นไอคอนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น นี่ Legend Player นะครับ ตำนานการ์ดทองนะครับ เปลี่ยนเป็น Iconic Moment เนี่ยครับ ก็นี่ได้แล้วครับ ง่ายมากครับ จากนั้นจะมาบันทึกนะครับ บันทึกตรงไหน กลับมาหน้านี้นะครับ นี่ครับ พี แอล เอ นี่ครับ แล้วก็มากดที่ลูกศรตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนี่ครับ ตรงสีขาวนี่นะครับ กดที่ภาพนี้นะครับ กดเซฟครับ บันทึกภาพ ภาพก็จะไปเก็บที่คลังภาพของเรานะครับ ในโทรศัพท์นะครับ กดกดบันทึกครับ เซฟครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้วครับ โอเคครับ นี่ได้มาแล้วครับ เป็นแอปปัปเป้ครับ เป็น Iconic Moment นะครับ ส่วนเราถ้าเราจะทำให้เรามีภาพอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะครับ จะให้เขามาเป็นนักเตะนะครับ feature icon นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะเอาเป็นธีราทรนะครับ ผมมีภาพของธีราทรอยู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Thailand นี่ครับ เรามากดที่ Thailand เลยนะครับ ครับ เราก็กดตรงรูปของธีราทรเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมาภาพนี้เลยนะครับ หน้านี้นะครับ แล้วก็ต้องกดเป็นรูปของธีราทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ธีราทรเนี่ยมันไม่มีภาพเต็มนะครับ เราจะเอาภาพเลยโทรศัพท์ของเรามาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีใส่นะครับ นี่ครับธีราทรเป็นภาพครึ่งตัวนะครับ อยากได้ภาพเต็มแล้วก็กดตรงแก้ไขนะครับ ตรงตรงตัว E ตัว D เนี่ยครับ นี่ครับก็จะมาภาพนี้นะครับ เราจะเอาภาพของธีราทรมาใส่นะครับ เราต้องกดตรงนี้นะครับ L M P O เนี่ยครับ กดปั๊บ มันจะมาภาพของแกลเลอรี่ของเรานะครับ เราก็กดของไปคลังภาพของเรานะครับ แกลเลอรี่ครับ กดไปครับ เดี๋ยวผมจะเลือกภาพเป็นของเพนธีราทรนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เราก็ปรับเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ให้เป็นเข้ากับกับภาพนะครับ ปรับให้สมดุลกันนะครับกับภาพนะครับ นี่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นธีราทรเป็นบอลทองนะครับ เดี๋ยวถ้าบอลดำอะไรมันจะเวอร์กับเกินไปนะครับ เป็นแปดสิบสี่ครับ นี่บอลทองครับ ถ้าแปดสิบห้านะครับ แปดสิบห้ามันจะเป็นบอลดำนะครับ แปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยครับ เป็นแปดสิบสี่นะครับ นี่ครับ ก็ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวมาเปลี่ยนภาพพื้นหลังกันนะครับ ก็กดมาที่เดิมเลยครับ กดไปตรงนี้นะครับ จะเอาเป็นธีราทรเป็น Legend Player เหรอ ก็สวยดีนะ เอาเป็นนี่ Iconic Moment เลยแล้วกันนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วครับ ของธีราทรครับ ตำนานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ โอเคครับ เรามากดตรงนี้เลยครับ ลูกศรสีขาวนี่ครับ กดบันทึกนะครับ บันทึกภาพนะครับ เซฟครับ กดนี่ครับ ก็จะบันทึกภาพแล้วนะครับ มันจะบันทึกไปอยู่ในคลังภาพของเราแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จประมาณนี้นะครับ แอปนี้แอปเดียวนะครับ Pornhub เอ้ยไม่ใช่ FaceHub นะครับ ก็ขอขอฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เกี่ยวกับเกม PES นะครับ ฝากกดไลค์กดกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับการทำการ์ดนักเตะนะครับ ส่วนมากคนจะรู้แล้วนะครับว่าทำยังไงครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ผมก็มาทำให้ให้ดูนะครับ แต่ผมพูดเร็วพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ